ดูสายเบรกเขาด้วยนะ
อ่ะเติมดิ
แน่
นิ่งๆอ่ะ
อยู่กับมือพี่แล้ว โอ้ขาขาขา อืม มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ไซแวนไซแวน
ผ่านไม้ผิดชีวิตเปลี่ยน
อ่า เข้าข้างล่างใช่ไหม
ไม่เข้าข้างล่างแล้วจะเข้าข้างล่างหรอ ที่ว่าเอาจะเอาข้างนอกเลยตรงนี้มันอยู่
อ๋อนั่นแหละ โอ้มันมีไม้มีอะไรไหม
นี่ไง
เอ๊ะ
โอ
โอ้ติ้ดตาเฮ้ย โอ้โห ปลา
เสียง
ขยงใบข้าว
อยู่ไหม อยู่
มันติดอะไรไม่รู้
ปลาดิ โอ้
มาแล้วครับนานา
วัด
มันต้องสวยอยู่แล้ว ไม้สวยขนาดนี้ พันกันไหมเนาะ
ขึ้นอยู่นอกกันนะ
นี่ครับ สวยนะสวยนะ สวยนี้
เนี่ยเลยเลย
อืม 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 ตัวที่สอง สังกว่า
ลงแม่งโคตรเลย
พี่โจของพี่ <laughs> โอ้
ได้ซื้อมาอ้วน
สวยสวยครับโอ้ สวยครับสวยสวย
อือ
เอ้าจิ้มเหรอ
อืม
บาท
เออใส่อย่างนี้ค่อยเพื่อนหน่อยพี่
มาแล้วมันต้องมีตัวใหญ่
นี่นี่ที่
โอ้ เก็บเหยื่อออยก่อน
ต้องหาน้ำไหล ไหล ให้ให้ อยู่อยู่
โอ้ โอ้ แหมมัวแต่เก็บ
ต่อไหม ต่อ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 นะ ต่อสักหน่อย
ไปเข้าใน โอ้ยไม้สวยเฮ้ย <laughs> ใส่สวย อืมไม้สวยมันก็ต้องมีตัวนะ
ต่อสักหน่อยก่อนต่อสักหน่อยก่อน ตัวใหญ่มันเพิ่งมา
เกือบเอาไม่ทัน
เอ๋ ฮะ
เกือบเอาไม่ทันแล้วนะ
พี่จับให้ยังไง
เออนั่นแหละ โอ้ขยง โอ้โอ้โอ้ แม่มันจะกินไอ้นี่กันแต่ละหูใหญ่เนี่ย
อืม ผมไม่อยู่
เหียงใบข้าว ใสสวยอีกแล้ว อืม มาเสย
อุ้ย โอ้โห
โอ้ นึกว่าใหญ่
จริงเหมือนจะใหญ่ เก็บเนาะ
ครับผม
เนี่ยรุ่นนี้ใช่พี่ว่า
อืม
มันเป็นตัวน้อยแท้ อุ้ยอยู่
โอ้โห้
โอ ย
โอ้ยมัวแต่จับสาย อืมหากินใกล้
อืมถือว่าใช่ อุ้ยอะไรเหรอ
<laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้ มันฉวยคามือเลย ไซแวน
น้ำเหรอ
ม้ามพี่ กัดไม่ปล่อยด้วย เฮ้ย ตัวใหญ่
อยู่ไหมเนี่ย
อยู่อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อยู่ใจ
อันนี้ไม่อยู่ครับผม
ใช่จะหลุดแล้วนี่
โอ้ ได้ไหมพี่ไม่ได้ก็ถอยไปอย่าไปดึง อ่ะเอาเอาไม่ต้องไม่ต้อง ถอยไหมเดี๋ยวแก้ก่อน เดี๋ยวไปเอามัน ไป ไปไหมไป โอ้โหโอ้โห
อยู่ไหม
เฮ้ยโอ้โหหลุด
โอ้โห
โอ้โหตัวใหญ่
ใช่
อืม พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยมึงก็ชุลมุนเกิน อืมสายสวยมาแล้ว
ที่ว่ามัน นี่ของมึงของพี่มาใส่ของกูสิ
มาแล้วไม่ต้องพี่ไป เดี๋ยวบาดมือ เฮ้ย
กินน้ำแล้วกินยามัน
นี่มัน โอ้ยพี่โอ้ย มาเร็ว มาเร็วอุ้ย
อยู่ไหมเนี่ย
อยู่อยู่ เอ้า โอ้ แม่งลากเข้าอย่างเดียวเลย โอ้ยอีกตัวหนึ่งไม่ได้ หืมดูมันลากดิ อะไรอยู่วะ อืม